แฟรนไชส์ร้านอาหารและเครื่องดื่มจากประเทศจีนเข้าโจมตีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราก็เห็นภาพนะครับว่าตอนนี้มีร้านอาหารและเครื่องดื่มหลายรายทีเดียวที่เป็นลักษณะแฟรนไชส์จากประเทศจีนเข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะโจมตีตลาดและครอบครองตลาดได้เป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายไอศกรีมร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็ร้านขายไก่ทอด โดยผลิตภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ด้วยราคาที่สามารถแข่งขันได้เป็นอย่างดีจากแฟรนไชส์ของประเทศจีนกำลังทำให้ร้านแฟรนไชส์เดิมที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยเองหรือว่าของต่างชาติมาเปิดในประเทศไทยก่อนแล้วก็ตามทีกำลังเจอปัญหานี้อย่างหนักแต่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยครับที่เจอปัญหานี้ ประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เจอปัญหานี้เช่นกันครับประเทศสิงคโปร์นะครับสื่อของประเทศเขาคือ The Business Times ได้ตีพิมพ์เผยแพร่ประเด็นปัญหานี้แล้วก็ยกตัวอย่างประเด็นปัญหาได้อย่างชัดเจนทีเดียวเขาบอกว่า กระแสของธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี หรือว่า Food and Beverage ประเภทแฟรนไชส์นะครับที่เปิดอยู่ในประเทศจีนเนี่ยขยายตัวออกมาสู่ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นลำดับแรกเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆครับมีการขยายเข้ามาในภูมิภาคนี้มากกว่าในทวีปอเมริกาเหนือมากกว่าในทวีปยุโรป และในช่วงเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ก็ได้รับการตอบรับจากตลาดผู้บริโภคในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างดีครับ ลองมาดูภาพรวมของธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี ในประเทศจีนก่อนนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมีธุรกิจเหล่านี้เปิดร้านใหม่ขึ้นมาถึง สามจุดสอง ล้านร้านทีเดียว เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วลองมาดูตลาดต่างประเทศบ้างครับในช่วงสามปีหลังนะครับธุรกิจ เอฟ แอนด์ บี ของจีนเนี่ยได้ขยายตัวออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากแล้วทำให้เกิดการจ้างงานและรายได้สำหรับร้านอาหารเหล่านั้นนอกประเทศจีนเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแปลว่าในช่วงสามปีหลังเนี่ยเพิ่มปีละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองมาดูข้อมูลในเชิงตัวเลขบ้างครับ ตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่บนหน้าจอก็แสดงให้เห็นว่าร้านอาหารหรือเครื่องดื่มยี่ห้ออะไร ออกมาจากประเทศจีนในปีไหนและออกมาสู่ตลาดต่างประเทศที่ประเทศไหนเป็นประเทศแรกและณปัจจุบันก็คือสำรวจล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับมีจำนวนร้านที่อยู่นอกประเทศจีนกี่ร้านนะครับเราก็เห็นว่ามีซั่วนะครับซึ่งเป็น ร้านขายไอศกรีมแล้วก็เครื่องดื่ม ของจีนนะครับออกจากประเทศจีนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เริ่มต้นร้านแรกนอกประเทศจีนที่ประเทศเวียดนามแล้วจากปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เขาขยายร้านนอกประเทศเขาได้ถึงมากกว่า สี่พัน ร้านแล้วนะครับ ไฮตี้เหลานะครับออกจากประเทศจีนในปี สองพันสิบสอง แล้วก็เปิดสาขาแรกนอกประเทศที่ประเทศสิงคโปร์ณปี สองพันยี่สิบสาม ครับมีร้านไฮตี้เหลาอยู่นอกประเทศจีน หนึ่งร้อยสิบห้า ร้านแล้วนะครับ มาดูร้านกาแฟบ้างครับลัคคิน
ฟี่นะครับซึ่ง
เป็นร้านกาแฟแฟรนไชส์ชื่อดังของประเทศจีนออกจากประเทศจีนในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับคือปีที่เก็บข้อมูลแล้วก็ร้านแรกนอกประเทศจีนก็คือประเทศสิงคโปร์และภายในปีเดียวไม่เต็มปีซะด้วยซ้ำนะครับเขาสามารถมีร้านนอกประเทศจีนได้ถึง สามสิบ ร้าน คำถามสำคัญก็คือว่าทำไมตลาดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงเป็นพื้นที่ที่ร้านแฟรนไชส์อาหารและเครื่องดื่มจากประเทศจีนสามารถเปิดตลาดได้ดีที่สุดดีกว่าภูมิภาคใดๆทั่วโลกนะครับคำตอบอาจจะเป็นเพราะว่า ประชากรในประเทศแถบนี้มีคนที่มีเชื้อสายจีนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ แม้ว่าประชากรบางส่วนจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับคนจีนก็ตามทีแต่ว่าด้วยความที่คุ้นเคยกับเพื่อนบ้านและคนอื่นๆที่อยู่ในประเทศที่มีเชื้อสายจีนนะครับก็ทำให้คุ้นเคยกับประเภทของอาหารเครื่องดื่มและบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกินนะครับของประเทศจีนเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการเปิดตลาดอาหารจีนเข้ามาในประเทศแถบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากต่อการยอมรับแต่อย่างใด ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของระบบโลจิสติกส์ครับเพราะว่าการคมนาคมขนส่งและเรื่องของ supply chain เนี่ยในพื้นที่นี้นอกจากใกล้กับประเทศจีนทำให้ค่าขนส่งไม่แพงมากนักเรื่องของอัตราภาษีอากรเรื่องของ เอฟ ที เอ ต่างๆก็สามารถทำให้การส่งสินค้า วัตถุดิบจากประเทศจีนเข้ามาสู่พื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆค่อนข้างมากประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ supply chain ครับด้วยภูมิศาสตร์แถบนี้นะครับประเทศจีนกับประเทศแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภูมิศาสตร์ไม่ต่างกันมากนักเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์แล้วก็ระบบวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนักทำให้ไม่จำเป็นต้อง นำเข้าวัตถุดิบจากประเทศจีนมาสู่ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สามารถใช้วัตถุดิบท้องถิ่นบางส่วนเข้ามาประกอบในการผลิตโดยที่ไม่ทำให้รสชาติและต้นทุนแตกต่างกับในประเทศจีนมากนักเพราะว่าด้วยสภาพภูมิศาสตร์พืชพันธุ์ต่างๆแล้วก็องค์ประกอบต่างๆมันไม่ต่างกันนักระหว่างทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับประเทศจีนนะครับ เราก็จะเห็นภาพว่าไม่ใช่เพียงแค่ระบบคมนาคมขนส่งที่ทำได้สะดวกรวดเร็วเท่านั้นนะครับที่ทำให้ธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่มแบบแฟรนไชส์ของประเทศจีนสามารถไปเปิดตลาดในประเทศอื่นๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วได้ แต่ยังหมายรวมถึงกระแส globalization เทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารที่ทำให้โลกกลายเป็นใบเดียวกันแล้วทำให้ ความเชื่อความนิยมรวมถึงวัฒนธรรมอาหารของหลายประเทศสามารถที่จะไปสู่ประเทศอื่นๆแล้วได้รับการยอมรับได้ไม่ยากแบบที่สมัยก่อนเป็นแล้วนะครับ ก็เป็นมิติที่น่าสนใจทีเดียวครับเรื่องของแฟรนไชส์ต่างๆเข้าไปเปิดในประเทศอื่นๆแม้แต่เรื่องของอาหารการกินซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเป็นเรื่องพื้นถิ่นของแต่ละประเทศเขาก็คงมีรสชาติมีความถูกปากที่แตกต่างจากวิถีของประเทศอื่นการเอาร้านอาหารด้วยวิถีของประเทศอื่นมาเปิดมันคงแค่เป็นร้านดังๆกินเป็นบางเวลากินเป็นใน วาระสำคัญหรือในวาระอยากกินเท่านั้นไม่ได้กินเป็นอาหารประจำวัน แต่แฟรนไชส์ เอฟ แอนด์ บี ของประเทศจีนมุ่งที่อาหารที่กินในชีวิตประจำวันเป็นหลักทีเดียวนะครับ ก็คงต้องติดตามครับ ว่ากระแสนี้จะส่งผลกระทบต่อพวกเราในฐานะผู้บริโภคและร้านค้าอาหารเครื่องดื่มต่างๆของคนไทยในฐานะผู้ผลิตมากน้อยแค่ไหนและยั่งยืนแค่ไหนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ